มาเล่นตลาดเหล่านางามเลยครับพี่น้องเฮามื้อนี้มาพ้ออีนางน้อยตัวหนึงสวยๆลูกผู้ใดกว่าใคร
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ
ครับ
อายุเท่าใดแล้วครับ
6 เดือนครับ
6 เดือนนี่แม่เพิ่นตินี่
บอครับ
ว่า
พี่สาว
พี่สาว ลูกผู้ใดนี่ครับนี่
นั้นลูกเบื้อมครับ
ลูกเบิ้มโอ้เดี๋ยวเบิ่งลูกเก้าเจริญตัวนี้ก่อน <laughs> แต่หักแย่งเลยครับ ป๊าดแต่หักอีหลีนะครับผมเฮ็ดออกตอกอยู่ อายุ6 เดือนที่
ครับผม
เท่าใดครับเนี่ย
19ครับ
19,000คุยกันได้เนาะ
ต่อรองได้
ก็ลองได้เนาะโอ้เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนครับ เบิ่งเนี่ยเฮ็ดออกตอกอยู่แหมพุ่นล่ะ โอ้ยเป็นตาหักโพด โอ้6 เดือน
เท่าไรผู้วันว่า
แม่เพิ่นไปทางใดแล้วครับแม่เพิ่น
เขาจับแยกไปแล้วครับ
ที่โอ้ยเนาะ โอ้ยงามแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเฮาให้เบิ่งเอาเด้อตามตาเลยนี่ เนี่ย เบิ่งเอาตามตาเลยนะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเฮา เฮ็ดออกตอกอยู่แหม <laughs> เขาก็ ตีปีดีให้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งนี่กำไรเก่าหน้าหลังเลยเด้นี่พุ่นล่ะสวยงามเด้อพี่น้องเอา19,000คุยกันได้ดิครับ
แข้งขา ครับผม
โอ้เนาะป๊าดตาฮักเนี่ยสิเรียกว่าแม่กับลูกแหม บ่แม่นเนาะ
ครับผม
เฮ้ยงามแม่งอีหลีเด้อพี่น้องเฮาเบิ่งได้แม่ล่ะพุ่นล่ะ ไฟทองสีดอกเหล้า เอา19,000
ครับ
เนาะ <laughs> เบิ่งได้ไหมล่ะพี่น้องเฮาโอ้ยเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องเฮาเป็นตาฮักให้ อันนั้นเด้ครับนั่น
ตัวเมียครับ
เอาจับมาเบิ่งนะครับโอ้มาเบิ่งทางหน้าเราจังเป็นไฟนั่นบัดนี้ที่แรกว่ามันแม่เพิ่นแหม บ่แม่นนะเอี้ย อายุเท่าใดแล้วครับตัวนี้
3 ปีครับ
3 ปีมันหยังอยู่ในท้องเพิ่นนั่น
ยังไม่มีครับ
บ่ทันได้ท้อง
ครับว่างครับว่าง
โอ้ยมันเฮ็ดหยังอยู่มันสิบ่ เป็นคนมันใจขาดพุ่นเด้นี่กันมันบ่ให้มันใส่ พอคนมาใส่ตั้งแต่13 14พี่ <laughs> ลูกเบิ่มพันล้านที่ครับ โอ้สูงพอ145บ่ครับเนี่ย
138ครับ
138เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อน พุ่นเหรอ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ138เส้นว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
37,000
37,000
ครับผม
ป้าดตะกี้ว่าแม่นเด้ ตะกี้ว่าแม่นเหลือ37,000นี่ครับผมฟังดูเนี่ย ตะกี้3เดี๋ยวนี้37,000ตะกี้เพิ่นบ่ว่าเด้พี่น้องเพิ่นสิเว้าไปกว่านี้เด้คันแม่นสมัย ปีหนึ่ง2 ปีขึ้นหลังนะครับผมเนี่ยฟังดูเนี่ยเอาทั้งคู่นี่ เอาทั้งคู่ลงให้ช่องคนค้นชีวิตบ่ เอาคู่นี่ เอาตัวนี้19,000ตัวนั้น37,000คันต่อเจ้าได้เท่าไหร่ลงให้อีก1,000มาจากช่องคนค้นชีวิต เอาบ่
ครับ
เออ <laughs> โอ้ยเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเฮาอีนางน้อยเป็นตาฮักให้นะครับผมเจ้ามาได้ใส่ไอ้
ชุมแพครับ
ชุมแพเจ้าซื้อหยัง
ครับ ต่อครับ
เบอร์โทรเจ้าเบอร์ใด
0621208917
เอาโอเคครับพี่น้องเฮา แม่เบิ่มพันล้านกับลูกเก่าเจริญเด้อนี่ สวยงามนะครับผมมาตลาดแล้วเฝ้าเอานะผมบอกเลยกันเลยผมไปคอกนี่หนักเด้อ
แม่นอยู่หนัก แข็งกว่าเก่าเด้อเนาะ
กันเลยผมไปคอกนี่หนักเด้อคันผมมาตลาดเฝ้าเอาเด้อ
แม่ลูกแม่ยังดีครับเนี่ย
ลูกผู้ใดครับ
หลานบักเบิ้มครับพอมันเป็นลูกบักเบิ้ม
พอมันเป็นลูกเบิ่ม
ครับผม
โอ้แม่เพิ่นพ่อ140บ่เด้
138ครับ
138ลูกผู้หรือลูกแม่ครับเด้
แม่ครับ
โอ้ยมันว่าคือเอเล่เออเล่อแต่ว่าบัดเนาะจักอันใดเป็นอันใดบัดนี่เออนี่อายุเท่าใดแล้วครับนี่
ลูกมันได้
5 เดือน
ครับ
5 เดือนเดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนครับผม ฮะ138 เส้นว่าติ
สาว ครับผม
อ๋อลูก5 เดือนใส่อีกไหมครับ
ไอ้ยังซื้อเพิ่นมาเพิ่นต้องได้ทับแล้วครับมันเป็นสัตว์แล้วล่ะ
อ๋อบ่ทันได้ทับแต่ว่าเป็นสัตว์แล้ว
สัตว์ลาย
อ๋อ ว่าเท่าไหร่ครับครูนี่
ห้องไว้36ครับ
36 36,000
ครับผม
แม่กับลูก36,000ครับพี่น้องเฮาเนี่ยแม่ลูกแม่เด้นี่
แม่ลูกแม่ยังดี
โอ้ยแล้วมันเอเล่อยู่เว้ยควายเอามาทางพี่มาทางพี่มานี่ นี่ลูกตัวแม่ครับนี่เห็นบ่นี่ โอ้มันอยากออกคลิปหมดตัวตัวใดก็ได้ <laughs> ไปอีหลาไปลูกไป นี่ นี่เด้อนี่
ครับ
นี่นี่นี่ครับพี่น้องเฮานี่เห็นบ่นี่ นี่แม่กับลูกนี่เห็นบ่นี่36,000
ครับผม
คุยกันได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้36,000ลูกมันเป็นลูกบักเกินพอมันเป็นลูกเบิ่มเนาะ
ครับแม่พ่อเป็นลูกเบิ้มพันล้าน
ประมาณ5-6 เดือนเนาะครับ
ครับผม
อ๋อเอามีตัวใดอีกอันนี้แม่นบ่นี่
นี่แม่สาวตัวนี้ครับเนี่ย
เออนี่ตัวสูงๆนี่ผมว่าสิว่าอยู่นี่
ครับผมเป็นลูกเจ้าทองสุขครับ
ลูกผู้ใดก่อ
ลูกเจ้าทองสุขครับ
สูงซ้ำแม่นั่นไปครับ
ไอ้38 39 แล้วครับ
โอ้ยอายุเท่าใดหรอครับเนี่ย
อายุ 17 เดือน
17 เดือน138 39แล้ว
ครับ
ปาดข้ออ่องเอิกบักเผาผูกโบเลือกแห้งนะครับผมพุ่นล่ะ พ่อวี่ได้เนี่ยเบิ่งดูพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ ขาเหี่ยวสูงอีหลีครับพี่น้องเฮาผมย่างเข้าตลาดมาผมเห็นโตนี่ละก้อนโมงหันสูงแห้งเด้อพี่น้อง
ครับ
ฮะสูงเลยนะ ลูกท้องสุกบ่ติครับ
ครับผม
ปาดหางเหี่ยวพัวนะครับผมพี่น้องผมให้เบิ่งความสูงอย่างเดียวแม่นี่
ใช่ดีหางดีครับ
เนี่ย อายุ17 เดือน
ครับ
ปี5 เดือน
แม่น
มันมีอาการติดสัตว์จักเทียไปครับ
มันก็เป็นเน้นขึ้ เล็กน้อยนักเรียนเนี่ยครับ
อ๋อเป็นเม่นคือเด็กน้อยนักเรียนนี่เนาะ
ครับแต่ผู้ทับไว้18 เดือนก็ทับได้
อ๋อแต่ว่าเอาจัก2
ผู้มันอยากทับ
ปีซะพี่น้องอย่าเฝ้าใส่เด้อ
เออ 20 เดือนขึ้น
ให้มันได้จัก2 ปีก่อนบำรุงดีๆครับ ใส่พอสูงๆมักสร้างไปใส่สร้างมักยีราฟใส่ยีราฟว่าเท่าไหร่ครับนี่
ผมวางไว้35,000เลยครับ
35,000
ครับผม
เอาแฟนเพจคนค้นชีวิตต่อได้เท่าไหร่ลงให้อีก1,000 เนาะ
เสียไปอีก1,000ครับ
โอเค <laughs> เฉพาะตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสูงงามเด้อพี่น้องเฮาสูงแห้งอีหลีเด้อนี่ยังอีสูงไปอีกอยู่เด้นี่
ขาดเรื่องยังไง
เนี่ย ป้าตัวเอามาอีกจักตัวพ่อมีอีกบ่
ครับนี่3 ตัวนี่
มีเท่านี้เนาะ
ครับผม
พ่ออ้วนชุมแพเด้อเท่าใดกว่าเบอร์โทร
0869836548
เอาโอเคครับผม
ครับพ่ออ้วนชุมแพ
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่สูงแห้งเด้อเบิ่งแม่ดำลูกดอนพี่น้องเฮา แม่ดำลูกดอนเด้อตัวนี้มีใบเด้อพี่น้อง มีใบมีหลอดเด้อนี่ป๊าดโอ้ของแล้วของแล้วเบิ่งพี่น้องเฮาลูกได้จักเดือนแล้วพ่อนี่4 เดือน ป๊าดสูงอย่ามันซ้ำแม่หรอแม่ พูดล่ะ4 เดือนเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย ลูกแม่เด้อนี่นี่แม่เพิ่นให้ลูกจักโตแล้วพ่อ
สองนะครับ
นี่ลูกตัวที่สอง ม่านอีกไปอันใส่อีกไป
ยังครับฉีดยาวัคซีน
อ๋อพักไว้ยังบ่ทันได้ให้ใส่เนาะ นี่เด้อพี่น้อง แก้วฟ้าพญาควายเผือกพ่อพญาหงส์นะครับผม โอ้ยสูง170 เซน โอ้ยสูงแห้งเด้อพี่น้อง170 เซนเนี่ย คลอด12 ธันวา 66 12 ธันวา 66
มันคลอดหลังครับเพราะได้คลอดต่ำกันนั้น
โอ้คลอดเมื่อใดพ่อ
คลอดมกราเดี๋ยวครับ
คลอดมกรา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเอาควาย8 เดือนแล้วตัวนี้8 เดือนได้อพี่น้องเฮา ควาย8 เดือนแล้วโอ้มันนั่นคลอดมกราเนาะพ่อเนาะ คลอดมกราเนาะพี่น้องเฮาพ่อเขียนไว้นี่เด้อคันมันคลอดมกราครับผมแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ทันได้ใส่เนาะ
แม่นครับ
อ๋อควาย8 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ฉีดยาปราบเปื่อยเท้าเปื่อยไว้ในวันไทยครับ
โอ้เลยบ่ทันได้ใส่พ่อว่าเท่าใดพ่อ
ว่าไป43,000ครับ
43,000
ครับแม่ลูก
เออสมัยได้กี่เห็นบ่แม่นได้พี่น้องเนาะ 43,000นี่โอ้ แต่ครับผมนี่
ต่อรองได้ครับ
ครับผมคุยกันได้เนาะ พ่อมาได้ทางไหนผมพ่อก็เคยเห็น
มาจากผู้เขียวครับผม
ผู้เขียวพ่อหยังครับ
พอเต้ยครับ
พ่อเต้ยผู้เขียว
ผู้เขียวครับ
เอามาเท่านี้เนาะพ่อ
ครับออกมาสองตัว
ผมมันควายหลายว่าอยู่ฟาร์มพ่อ
มีอยู่4 ตัว 5 ตัวนี่ครับ
เดี๋ยวผมขอเบอร์เนี่ยห้าผมผ่านไปทางผู้เขียว
0945268862ครับ
เอาโอเคเด้อพี่น้องเฮาพ่อเต้ยผู้เขียวเด้อมาแม่ดอนลูกแก้วฟ้าเด้อพี่น้องเฮาสวยๆงามๆเลยนี่เออนั่นเจอที่เด้อดิลูกแก้วฟ้านี่เนี่ย เบิ่งดูนี่ครับพี่น้องเฮาแก้วฟ้าลูกพญาหงส์พี่น้องกันกับกล้องสยามครับพี่น้อง สวยๆเลยนี่เห็นบ่นี่ เนี่ย มีควายหลายอยู่เนาะพ่อเนาะอยู่คอกเนาะหาไปทางช่วยภูมิสิไปเรียนพ่อมงคล
ครับ144
144ให้ลูกมาจักโตแล้วพ่อ
ลูกสามตัว
3 ตัว
ครับนั่นแหละลูกสาวตัวที่สองเพิ่นน่ะ
ใส่
ลูกท้องสุกน่ะ
นั่นละโตสูงๆของพ่อใหญ่อ้วนนั่นน่ะ
นั่นละ
นั่นเลยลูกเพิ่นเลยนั่นน่ะ
ลูกสาวเพิ่น
โอ้พ่อใหญ่อ้วนมาจับเอาน้ำพ่อไปวังหันติ
บ่เพิ่นจับออกแต่หลายนัดแล้ว
โอ้ได้หลายนัดแล้วมื้อนี้เลยมาพ้อกัน
ที่แร กซื้อมาแต่แม่มันบัดแต่ลูกมันบัดเพิ่นได้ขายแม่มัน
โอ้ อ๋อมันจำแม่นบ่ได้เลยตัวที่2 อาทิตย์
มันมีลูกเถิกดอกเลยขายลูกเถิกมันออก
อ๋อครับผมลูกเถือกจะเป็นน้องตัวนั้นอีก
ครับ
นั่นเด้อพี่น้องเด้อของพ่อใหญ่อ้วนโตที่แล้วนั่นน่ะโตสูงๆนั่นน่ะเป็นลูกแม่นี่นะครับ
พระเจ้าไป เฮ็ด ลูกเถิกมันพระเจ้าไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงแล้ว
ป๊าดเขาแม่พ่อ
ลูกสร้างอุดร
เขาคืองามเตี่ย
เพิ่นว่ามันเป็นลูกแสนอุทัย
เนี่ย
ครับ
ป๊าด
เพิ่นซื้อมาแต่อุทัยซื้อมา 190,000เลย
โอ้เขางามแฮงนะครับ ครับ
ซื้อมาแสน
วันนี้ลูกเพิ่นตัวที่ตัวแรกนี่เป็นลูกสร้างอุดรดิ
ตัวนั่นลูกท้องสุกแต่ว่าลูกเถิกติดบางนึงเป็นลูกสร้างอุดร
เขาเอาไปแล้วเขาเอาสิไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
เขาไปแล้ว ครับผม
อ๋อผมคือบ่เห็นเนาะ
บ้านนี้ตัวนี้ทับประกันลูกเงินอุทัยไว้
เนี่ย
ครับ
ทับบักอีหยังก่อน
ทับบักสร้างมงคลลูกเงินอุทัยไว้
ทับ โอ้ทับสร้างมงคลลูกเงินอุทัยไว้
ของผมเนี่ยล่ะครับ
ของพ่อนี่เนาะ
ครับผมครับ
จักเดือนแล้วครับพ่อ
บ่ท่านได้ผ่านครับ
โอ้บ่ทันได้ผ่าน
ครับบ่ท่านได้ผ่าน
โอ้พ่อว่าเท่าไหร่ล่ะครับ
อันนี้เปิดไว้40,000 42,000ครับ
42,000 ปาดเบิ่งเขาแม่แล้วเด้อพี่น้องเฮาเขางามแฮงเสือเรือคันลูกโตคันอยู่ในท้องนี่ก็คือตัวที่4ติพ่อ
ครับ ครับผม
ตัวที่4นะครับผม
ครับ
อันตัวในท้องลูกโอ้ยพ่อ คันเอาอีหยังท่าเขาให้แน่เหลี่ยมมงงามเถอะเด้ดิ
งานทำ
พ่อมงคลบ่น่าพลาดหน้าคอนี่
ควายสูงหัวได้เปรียวมากด้วยนี่
เรื่องความ อันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางไกล
อ๋อครับผม
เอา
นะครับ
นั่น
อยู่รถกระแรงก็ยังบ่ได้เปลี่ยนได้แต่งได้หยังอยู่
ว่าข้ามจังหวัดนะครับขอเรียนเชิญนะครับหัวหน้าประจำจังหวัดของเรา
ครับผมเอา 40,000เนาะพ่อเนาะ
ลงมาบริการให้พ่อแม่พี่น้อง
ได้ครับได้
มันหยังก็พ่อว่าเท่าไหร่ของหัน
กันพอสมควรนะครับเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวหัวหน้าที่เป็นไปทางนะครับเดี๋ยวนี้โรค
พ่อว่า 42,000 ติ
42,000
ภัยไข้เจ็บมันหลาย
โอ้
ไปรุ่นท่องเอา
อันนี้ครับฝากไปประกาศอีกทีหนึงนะครับเพราะว่า
แฟนเพจคนชีวิตเอา 40,000 ซะเนาะ
ได้ครับได้
รุ่น
ไว้เนี่ยมันติดเชื้อโรคหลายนะครับการเท้าเปื่อยข้อบวมนะครับหัวหน้าประจำจังหวัดของเขาเป็นห่วง
ว่าเบอร์โทรเบอร์ใดก่อน
0897151744ครับฟาร์มมงคล
ที่สุด
พี่น้องเฮาครับผม
ชัยครับ ครับ
คือเป็นนั้นแนะนำเขามาซื้อมาขายทุกกันครับตูละหมื่นกว่าบาทนะครับผมปรับกัน
โคศกเพิ่นเว้ารัดแล้วพี่น้องเฮาผมสิไปเฮ็ดงานแล้วล่ะพ่อบัดนี้ ครับผมขอบคุณครับพ่อ
นะครับที่ติดเชื้อโรคเข้ามาในตลาดทันทีที่ตลาดจะยุบย้อนการค้าขายของพวกเรา
เด้อพี่น้องเด้อเด็กควายงามๆของพ่อมงคลนี่ นั่นตัวอย่างลูกเพิ่นนั่น
นะครับพ่อแม่พี่น้องก็
ของพ่อใหญ่อ้วนนั่นนะครับ
รักษา
นั่นล่ะ
ช่วยกันนะครับ
โอ้สวยงามเลยพี่น้อง
งัวมันหลาย
เนี่ยเขางามอีหลีเด้
ออกมาจาก สารทิศนะครับทางอีสานภาคกลางของเรากันมา
เขางามแห้งเด้อพ่อ
แม่นกล้วยอุทัยครับ
นะครับก็เฮารักษานะครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับพี่น้องเฮา
เราซื้อมาแสนเก้า
ไอ้ที่ไปบอกที่ที่ชอบ
เอาอีกจักคม อาทิตย์วังหันผมมาลักทายควายพ่ออยู่รถนี่แหละ แม่มูล่าสูงๆกับลูกงามๆน่ะ
ข้อพวก
เต้
การของมันน้ำลายย่อย
โอ้ยคน
น้ำที่แดง
ไปถล่มเพจผมยับเลย
ข้อความ
เพราะว่าคือว่าเอาเบอร์ไว้ว่าซั่น
ในการขึ้น
อันนี้มันยังนี่พ่อดิ
ดูที่ใจนะครับ
ลูก แม่ลูกไอ้ลูกผู้ใดครับ
ลูกไม่ครับ
ลูกเจ้าไม้
ครับ
เจ้าไม้โอ้อันอยู่ขอนแก่นนี่มันเจ้าแบงเนาะ
ครับ
อยู่ขอนแก่นนี่เจ้าแบงอันนี้เจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อตาเต็มๆว้าวคือเรื่องแต่ว่า
นะครับ
ป๊าดพี่น้องเฮาเบิ่งข้ออ่องเอิกบักเข้า
กฎหมายนะครับ
ป๊าดเรื่องอีหลีนะครับมาทีหลังมา
มีใบเอกสารเย้าออกด้วยขาดครับการซื้อขายคือกัน
โอ้ขนาดว่าท่านได้สนเข้าเด้นี่
นะครับ
ฝันทัดดอกไม้
การซื้อขายกับขอความกรุณาออกไปซื้อขาย
แม่มีหยังในท้องอีกพ่อ
ปัญหามา
ยังครับ
มันก็แก้ไขได้นะครับแต่ว่า
เพิ่งขึ้นได้ 2-3 มื้อเนี่ย
จักเดือนครับ
มีปัญหามามันก็ดี
ที่เขา6 เดือนนี่ครับ
เกิดว่ารักขโมยง่ายมานี่นะครับ
สิเข้า6 เดือนแม่เพิ่งขึ้นได้ 2-3 มื้อ
มันก็ต้องมีหลักฐานที่บอกหาของเขานะครับที่จ้างผู้ใด
โอ้เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับพี่น้องเฮา ลูกตัวที่เราใดเล่าแล้วพ่อ
ขายที่มันหลาย
ตัวแรกครับ
ลูกตัวแรก
สิ่งหลายอย่างหลายคน
เนี่ย
หลายสิ่งหลายอย่างครับ
ป๊าดพี่น้องเฮาควายน้อยตัวนี้เรื่องอีหลีนะครับผม
การซื้อขายกันด้วยกันให้ระมัดระวังการโอนเงิน
สวยงามเลยเด้อนี่
นะครับการโอนเงินคือเป็นไง
อ่ะเบิ่งข้างๆนะเดี๋ยวจะเฝ้านอนลูกยืนก่อนยืนก่อน
นะครับมีเมื่อนี้มีกำหนด ประกัน
แม่เพิ่นนี่เป็นควายทางใดพ่อ
ช่วง ประชาชนนะครับประกันช่วง
แม่เป็นลูกเบิ่มครับ
แม่ลูกเบิ้ม
ครับ
ลูกเบิ้มพันล้านเนี่ย
ที่มาอยู่ใน
แม่นครับ
โอ้ให้พี่น้องเอาโอ้
ตลาดของเรานะครับ
มันดีสวัสดีดิพ่อ
ใบมีกับที่ ว่ามีกับว่ามี
โอ้เป็นตาฮักได้พี่น้องเขาเฮ็ดออกตอกอยู่แหวเบิ่งได้แหวละพุ่นล่ะ
นะครับไป มาเอา นะคนที่ตัวไปบ่มีกับหาไปการบ่มี
พุ่นล่ะขวัญสองทาง
ไปตัวว่าอาชีพหมอเนี่ยบ่มีทาง
โอ้เรื่องอีหลีนะพี่น้องพ่อว่าเท่าใดคู่นี่
เปิดไว้ 45ไหมครับ
ว่าเอา นะครับบอกกันตรงๆไปเลย
45,000 คุยกันได้เนาะ
แม่นครับ ครับผม
45,000เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยลูก บางทีที่สับสนว่าเจ้าไม้กับเจ้าแบงอันอยู่ขอนแก่นนี่คือเจ้าแบงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเจ้าไม้นี่อยู่
นี่ละนี่ครับ
นี่ละนี่เขาใหญ่เนาะพ่อเนาะอยู่โคราชนะครับพี่น้องเฮานี่เด้อนี่เปิดเท่าไหร่ก็พ่อว่างั้น
45,000ครับ
45,000เอามาเท่านี้เนาะ
ครับ
45,000คุยกันได้เอานี่พี่น้องเฮาของพ่อเปียดอาทิตย์วังหันผมบ่ได้ลงเบอร์ไว้ควายมู่ลากับลูกอาทิตย์นี้เอาแม่ลูกนี่ไปแทนเด้อพี่น้องเด้อพ่อเบอร์ใดก็พ่อ
0913603477 ครับ
พ่ออยู่ผู้เวียงมันบ่ก่อ
อยู่ภูเวียงครับ
ครับผมเอาพี่น้องเฮาพ่อเปียดเด้อนี่สวยๆเลยนี่ อุ้ยบักเถือกใหญ่ลูกผู้ใดบ่ครับ โตงามแฮงเด้อดิ เจ้าของเพิ่นอยู่ไสล่ะพ่อพ่อลักเอาขึ้นรถแล้วติ <laughs> เออป้า บักเถือกเด้อพี่น้องเขาเป็นตาญาติอีหลีเด้อนี่ ลูกผู้ใดบ่นะครับผม ของ ได้ยินว่าของเสียบอยอยู่ไสรอเสียบอย
ห้องไว้70,000
ห้องไว้70,000ลูกผู้ใดครับ ป้าด70,000บักเถือกพอพันเลยเด้อครับซื้อใส่เราเสียบ่อย ไปเอาเราสิไปใส่อะ <laughs> เสีย ควายเจ้าทีนี่
แม่นครับ
ป้า <laughs> ลูกผู้ใดครับ
ลูก เพิ่นว่าสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร
ลูกตัวใดบุ
โอ้ท่าทางมันคือเอาเรื่องแท้ <laughs> ท่าทางมันคือเอาเรื่องแต่มันให้วะนี่
บ่เด้อครับ
มาบักลามา โอ้มันบ่ได้ให้เด้อพี่น้องเฮา อายุเท่าใดเหรอครับ
4 ปีกว่า
4 ปีมันผู้สาวมันไหลบ่
ได้200กว่า
200กว่า มันขึ้นเป็นคนมันสิไปอยู่จั่งใดนี่ผู้สาว200นี่ คุ้มแล้วชีวิตนี่ <laughs> คุ้มแล้วเกิดมาชีวิตนี่มีผู้สาว200เจ้าเปิดเท่าใดนี่
เปิด70,000
70,000คุยกันได้เนาะ โอ้เบิ่งคักๆก่อน ปาด <laughs> เกิดมาชาตินี้ได้ผู้สาว200คนนี่คุ้มแล้ว <laughs> คุ้มแล้วนะบ่ต้องการหยังอีกแล้วนะครับผมพุ่นล่ะ พ่อ145บ่ครับ150โอ้ยยาวแฮงสูงยาวแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ปาดไอ้เจ้าไปจับมันยกขึ้นจักบาทเนี่ยไอ้ จับคอมันยกขึ้นจักบาทเนี่ย ปาดพี่น้องเฮาบักเสือก ย่างงามเลยพอพันคุ้มฝูงเลยนะหมอจับอยู่นี่ล่ะนี่ จับอยู่นี่ล่ะเนี่ยผมเสียบ่อยเด้อเจ้าไม่ใส่ก่อทาพระบ่ นี่เด้อพี่น้องเฮาสูงแฮงเด้อนี่150โลเด้อนี่ซ้ำนี่ล่ะพอพันคุ้มฝูงนะครับผม โอ้มาเราหน้างามมือนี่คุ้มเด้อพี่น้อง เบอร์โทรเจ้าเบอร์ใดก่อน
0803722071
เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อของเสียบ่อยท่าพระเด้อพี่น้อง สายเพชรอุดรมาดีครับ มันได้ผู้สาวมาแล้ว200นะครับผม
200กว่าหรอกเพราะว่า
200นี่ผสมจริงพร้อม
ผสมจริง
มันเป็นแต่อิจฉาอยู่เด้อเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ ผสมผู้สาวเราได้เงินพร้อมนี่มันเกิดอยู่เด้อพี่น้องเฮามันบ่คือผู้เบา คนเด้อคนนี่เสียเงินเลย <laughs> โอ้ยสุดยอดเอาโชคดีเลยครับ
ครับ